สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งค่ะ วาไรตี้ทอล์คโชว์ที่จะมีอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ชมทุกครอบครัวทางช่อง สิบสาม แห่งนี้ และคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ด้วยนะคะ มาเติมพลังสร้างแรงบันดาลใจกันทุกๆ คืนกับเรื่องราวที่หลากหลายจากแขกรับเชิญคุณภาพค่ะ แขกรับเชิญของดิฉันในคืนนี้เป็นผู้หญิงเก่ง แล้วก็อยู่ในแวดวงบันเทิงมาอย่างยาวนานนะคะ ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปในยุคที่เรารู้จัก Channel V Thailand ไม่มีใครที่จะไม่รู้จักเธอ เธอเป็น วี เจ ยุคแรกของประเทศก็ว่าได้ ซึ่งมีฝีไม้ลายมือ มีลีลาการนำเสนอเฉพาะตัว ทั้งบุคลิกภาพลักษณ์อะไรต่างๆที่แสดงออกนะคะ ทำให้มีแฟนคลับมากหน้าหลายตาค่ะก็เป็นจุดที่สูงสุดในชีวิตของวงการบันเทิงของผู้หญิงคนนี้นะคะ หลังจากนั้นเธอก็ทำธุรกิจ แล้วก็พักหนึ่งเราก็เห็นข่าวเธอค่อยๆเลือนหายไปจากหน้าสื่อ ปรากฏว่าวันนี้เธอค้นพบเส้นทางใหม่ในชีวิตที่ทั้งสงบ ทั้งงดงาม แล้วก็มีแรงบันดาลใจที่จะทำประโยชน์ วันนี้เธอจะมาแบ่งปันเรื่องราว วิธีคิดประสบการณ์ชีวิตที่สอนอะไรเธอบ้าง ทั้งในแวดวงบันเทิง แล้วก็การใช้ชีวิตภายนอก วันนี้ขอต้อนรับ วีเจตะแง้วนะคะ คุณบุษบา มหัตถพงศ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่มีใครไม่รู้จักนะ ถ้าบอกว่า วีเจตะแง้วแห่ง Channel V Thailand นะ
อ๋อ ใช่ค่ะ
ค่ะ
สมัยนั้นรู้จักกันเยอะ <chuckles>
ตอนนั้นปีอะไรคุณตะแง้วช่วยย้อนกลับไปยุคที่เราหยุดโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงหน่อย
โอ้ เริ่มต้นเลยเหรอคะ น่าจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สามสิบแปด เลยมั้งยุคนั้น
ยุคนั้นคือเป็นยุคที่วงการบันเทิงก็ มีอะไรใหม่ๆเยอะ Channel V ก็เพิ่งเข้ามาใหม่
ใช่ค่ะ ในช่วงนั้นค่ะใช่
ค่ะ ก่อนหน้านั้นคือตะแง้วก็อยู่ในวงการแบบเอ่อประกวด
ค่ะ เคยประกวดมาก่อน
เคยประกวดหลายเวทีใช่ไหมคะ
ก็หลายเวทีเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
เขิน
เขินที่จะพูดเพราะว่าวันนี้เนี่ย
ใช่ มัน
ชีวิตเปลี่ยนไปมากนะคะ
ใช่ค่ะ
คือเคยประกวด Miss Teen Ole Miss Pan Cosmetic จังหวัดลำปาง จังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็ Miss Palace ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยยุคของการประกวดนั้นเป็นวัยรุ่นเลยนะคะตั้งแต่ปี
ค่ะ ใช่ค่ะ
สองพันห้าร้อยสามสิบสาม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ พอโลดแล่นแบบนี้ก็ได้โอกาสในการเข้าสู่วงการบันเทิงเต็มตัว
ค่ะ
แล้วก็เปิดตัวโดยการเป็น วี เจ ตะแง้วแห่ง Channel V Thailand ตอนนั้นเนี่ยการทำงานมันเป็นยังไง การใช้ชีวิตในในโลกบันเทิง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็น วี เจ นี่มันใช้ชีวิตยังไงคะตะแง้ว
ค่ะ โอ้โฮ ต้องบอกก่อนนะคะ ในยุคนั้นเนี่ย สมัยก่อนนั้นมีแต่ดีเจ เพราะว่า
อืม
วี เจ เนี่ยย่อมาจาก Video Jockey คือการเปิดมิวสิกวิดีโอที่เห็นภาพ
อืมอืม
แล้วเราก็จะเป็นเหมือนพิธีกรอย่างนี้แหละค่ะ เพียงแต่พอเราพูดเสร็จแล้วก็แนะนำเพลง แล้วเราก็ให้เขาไปชม
อืม
ภาพมิวสิกวิดีโอนั้น
ค่ะ
ซึ่งเรียกว่าตอนนั้นเป็นยุคแรก
เป็นของใหม่มาก
ใหม่มากเราก็เกิดมาพร้อมกับสิ่งนั้น
อืม
เหมือนเกิดมาเรียกว่าเกิดมาพร้อมๆกัน
ค่ะ
อันนั้นเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่แล้วเราก็เจริญเติบโตมาด้วยกัน
ค่ะ
ยุคนั้นต้องบอกว่าสนุกมาก
ค่ะ
สนุกมาก เพราะว่าตอนนั้นที่เริ่มทำงานเนี่ยอายุประมาณ สิบเก้า ยังเด็กอยู่เลย
ค่ะ
คือต้องเรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยเพราะนั้นมันเหมือนเด็กที่โตเร็ว
อืม อืม
พอโตเร็วเนี่ยชีวิตการใช้ชีวิตแบบเด็กหรือวัยรุ่นหายไป
อื
เราจะเหมือนกับมีมีชีวิตที่เป็นเหมือนผู้ใหญ่ได้แต่งหน้าตั้งแต่ยังเด็ก
ม
และประกอบกับก่อนหน้านั้นเราประกวดด้วยเดินสายประกวดเราก็เลยเหมือนกับความเป็นเด็กมันหายไปเลย
อืม
ทำให้เราเหมือนคิดเร็วโตเร็วแล้วก็ไม่มีความสนุกแบบเด็กๆที่ควรจะเป็น
อืม
ทำให้มีความมั่นใจในตัวเองมาก
อืม
บางบางครั้งมันก็คงจะมากเกินไป เราจะมีนิดนึงว่าแบบเฮ้ยเนี่ยฉันน่ะ
อืม
ฉันมีตังค์อ่ะฉันซื้อรถเองได้ในขณะที่เพื่อนๆก็อุ้ย
ตะแง้วเออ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 
ขอพ่อยังไม่ให้เลยแบบอุ้ยเท่อะอะไรเงี้ย
ยิ่งกว่านั้น เวลาจะช้อปปิ้งช้อปปิ้งประเทศไทยไม่ได้ธรรมดาไป
เออ ไม่ได้ไม่ได้
ต้องไปช้อปปิ้งไกลถึงต่างประเทศ
อ่านั่นแหละค่ะ
ยุคนั้นนี่คือตะแง้วสุดๆเลยใช่ไหมคะ
โอ้โห สมัยก่อนนี้แบบว่าต้องแฮร์รอดนะ
อืมอืม
เฮ้ยไปเดินที่อื่นแบบไปซื้อแบบไม่สวยอะ
เออ
ต้องไปแฮร์รอดอะอังกฤษ
ของถูกอย่ามาพูดกับฉันอะไรอย่างเงี้ย
เออประมาณอย่างนี้แบบว่าสุรุ่ยสุร่ายมากประมาณประมาณนั้นเลยแบบว่าอุ้ยมีคอนเสิร์ตต่างประเทศที่ญี่ปุ่นซื้อตั๋วไปเลย
อืมอืมอืม เออ
ไปไปแฮร์รอดไปช้อปปิ้งเสร็จปุ๊บไปซื้อของที่อังกฤษเพื่อที่จะไปคริสต์มาสกับน้าที่อิตาลี
อืม
มันดูเวอร์มากนะคะแต่ยุคนั้นคือเรามีเงินอะมันเยอะอะมันมีเงินเยอะมาก
ค่ะ อืม อืม
เราต้องการจะมีเพื่อนอยากเป็นเพื่อนเราก็ซื้อเพื่อน
อืม
ซื้อเพื่อนอันนี้ไม่ได้เพื่อนในวงการนะ
อืมอืมอืม
ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย
คืออยากแสดงตัวตนอย่างไรก็สามารถที่จะใช้เงินแสดงตัวตนออกมาแบบนั้นได้
ใช่ค่ะใช่เพราะว่าตอนนั้น
ไม่รู้จักการบริหารจัดการเงิน เพราะว่ามันถาโถมเข้ามาทั้งชื่อเสียงแล้วก็
ใช่ค่ะ
คนก็เอาอกเอาใจ
ใช่
เงินก็ได้เยอะ
ใช่
ทำให้หลงไป หลงไปพักใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ โอ้ยาวเลยค่ะ
เออ หลง หลงไปยาวเลยนะคะ
หลงยาวเลยเออ ใช่ค่ะ
มีอยู่ช่วงหนึ่งที่บอกว่าไปทำธุรกิจ อันนั้นก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ได้เรียนรู้
ค่ะ
ค่ะ เกิดอะไรขึ้นในช่วงชีวิตที่ทำธุรกิจ
ช่วงที่ทำธุรกิจเนี่ยก็เงินเยอะเหมือนกันค่ะ ก็มีความรู้สึกว่า เออ เราอยากจะมีธุรกิจอะไรเป็นของตัวเอง เรามี มีความรู้สึกว่าวันหนึ่งเกิดเราไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว อย่างนั้นเรามีธุรกิจแล้วเราชอบอะไรสวยๆงามๆ ก็เลยลงทุน เอ่อ กับคุณหมอท่านหนึ่งนะคะ เปิดคลินิกเสริมความงาม เราก็เอาใครก็เพื่อนๆเรานี่แหละที่อยู่ในวงการ
ค่ะ
แล้วก็เห็น
มาเป็นลูกค้าเราเพื่อนๆเรานี่แหละ
ใช่ ใช่ ก็โอ้โห เจริญรุ่งเรืองมาก หมายถึงว่ารายได้ที่เข้ามาเยอะมากนะคะแต่ค่าเช่านี่แบบ
ค่ะ
อื้อหือ ก็เยอะมากเหมือนกัน
ทำไมถึงอยู่ไม่ได้
ค่าเช่าค่ะ ค่าเช่าแพงมากค่าเช่าตอนนั้นเนี่ย
อืมอืม
แค่พื้นเดียว อุ๊ย แคบกว่านี้อีกนะคะ ชั้นเดียวเนี่ย
อืม
สองแสนห้าต่อเดือน
โอ้โฮ
อย่างอื่นจ่ายเองหมดด้วยนะ
ค่ะแล้วลูกน้องอีกอะไรอีก
รวมหมดเลย ใช่ค่ะลูกน้อง
อืม
แล้วอย่างเราแบบแหมเล็กๆเราไม่ทำหรอก
ค่ะ
เวอร์ ว่างั้นอะเวอร์
ค่ะ ค่ะ
ทุกอย่างมันหน้าใหญ่มาก
ค่ะ <chuckles>
พอ พอครบสามปีปุ๊บ เขาจะขึ้นเป็นห้าแสนไม่ไหว
ไม่ไหวพอไม่ไหวก็เริ่ม
เหงื่อแตก
เริ่มต้องยอมรับความจริงว่าอะไรที่ไม่ไหวใช่ไหมคะ
มันมันไม่ยอมรับเนี่ยแหละค่ะ
ตอนนั้นไม่ยอมรับเหรอคะ
ไม่ยอมรับ มันหน้าใหญ่ไงคะ
อืม อืม
แหมอยู่จะเอาหน้าลงมานี่แบบไม่ได้เลย ถ้าเกิดว่า
อืม
จะคิดสารพัดเลยว่า อ้าว ถ้าเกิดเราเลิก แล้วเราจะตอบคำถามลูกน้องว่าไง เราจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่า
อืม
ตั้งแต่ละเดือนมันมี fixed cost
อืม
ต้องจ่าย แล้วถ้าเกิดคนบอกว่า ว้าย ตรงนี้ตกอับ กิจการเจ๊ง โอ้ไม่ได้
ไม่ได้ชื่อเสียงตอนนั้นเราทนไม่ได้
คือไม่ได้
ถ้าเกิดใครจะมาว่าเราแบบนั้น
ไม่ได้ มันต้องดันทุรังมากเลย เครียด
อืม
เครียดมาก
เครียดจนป่วย เข้าออกโรงพยาบาลหลายต่อหลายครั้ง
ป่วยเลย ใช่ค่ะ
ช่วงที่ทำงานหนัก เครียด แล้วก็ดันทุรังที่จะทำอะไรเพื่อรักษาภาพลักษณ์ตัวเอง
อืม ถูกต้องแล้วไม่ปรึกษาใครด้วย
อืม
ไม่อยาก ที่ไม่ปรึกษาเพราะว่าไม่อยากให้ใครมารู้ว่าเราว่าเราทุกข์ยังไง
อืม อืม
เพราะว่าอีโก้เราสูงมากอะ
อืม ฮึ
อยากให้ทุกคนเห็นแต่เราในภาพที่แบบดีสวยเลิศ perfect
อืม
แต่ว่าไอ้ภาพที่เราตกต่ำหรือเราร้องไห้หรืออะไร ไม่เลย
อืม
ขนาดแบบว่าเสียใจมากก็ยังไม่ยอมร้องไห้ให้ใครเห็นแล้วค่อยไปแอบร้องเองแต่ว่าพอ
อืม ค่ะ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง <laughs> ยิ้ม
อะเลิร์ต พลังมานี่คือวีเจตะแง้ว
<laughs> ใช่ ใช่ มันเป็นอีกมุมที่คนไม่รู้
ค่ะ ทำไมเรื่องราวต่างๆมันถึงถาโถมเข้ามาในช่วงเวลาติดๆกัน ทั้งเรื่องของการ อ่ะ ไม่ต่อสัญญา Channel V
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เหมือนกับว่าตัวเองเริ่มหายไปจากวงการบันเทิงเลย
ค่ะ
ธุรกิจก็ไม่ดี จะเรียกว่าไปไม่รอดก็ถ้าวันนี้คงยอมรับนะคะ
อืม
แต่วันนั้นเราไม่ยอมรับคำนี้
ใช่ค่ะ อืม ใช่
สองอย่างมาปะทะในชีวิตตะแง้วได้ยังไง มันเกิดอะไรขึ้นลองวิเคราะห์
มันอาจจะเป็นช่วงเวลา มันอาจจะเป็นช่วงเวลามากกว่าค่ะ มันเหมือนกับเป็นช่วงเวลาของเราที่ ที่ชีวิตมันจะต้องเปลี่ยน ทุกอย่างมันจะถาโถมเข้ามาโดยไม่ได้นัดหมายจริงๆ แล้วช่วงนั้นมัน อ่ะ ช่วง Channel V หมดสัญญาเราเองก็ทำไม่ได้นะว่าหมดสัญญาแล้ว แล้วก็ด้วยความที่คิดว่าแบบฉันยังไงฉันจะบินเปลี่ยนไปทิศ ทิศทางหนึ่งจะเป็นนักธุรกิจขี้เกียจแล้วไม่อยากจะ ทำงานวงการบันเทิงแล้ว
อืมอืมอืม
อยากย้ายสาขาหรืออยากจะอะไรเงี้ย พอสัญญาหมดปุ๊บเราก็บอกงั้นเราก็ไม่ไม่ต่อ
ไม่ต่อก็ไม่มีใครห้ามด้วย
เออเพราะว่า <laughs> เขาก็เบื่อเราเต็มที่แล้วเหมือนกันนะคะเพราะว่าก็ตอนนั้นไม่รู้ตัวหรอก
อืม
พอโตแล้วตอนเนี้ยถึงได้
เรามองย้อนกลับไปถึงรู้ตัว
ใช่ย้อนกลับไปว่าโอ้โหสมัยก่อนเราก็เกเรมากจริงๆแสบที่สุดนะคะต้องเรียกว่าแสบที่สุดใน
เราก็แสบกับคนอื่นไว้เยอะ
Channel V เลยเป็นพี่ใหญ่โตมากับ
อืม
Channel V เพราะฉะนั้นเราเป็นเหมือนลูกรักเหมือนลูกหัวเปีย
อืม
ใครๆก็รัก
อืม
อะไรก็ต้องเอาตะแงวไว้ก่อนแล้วเราไม่รู้เลยว่าน้องๆที่มาใหม่เราบางทีเราไปแกล้งกำลังแก่เขา
อืม
แค่เราไม่ชอบเราก็บอกเขาว่า
ไม่ชอบ
เขาก็ต้องออกละไม่ได้มาจับคู่กับเราละหรืออะไรอย่างเงี้ย
ฮะ แรงมากนะ
สมัยก่อน
แรงมาก
สปอนเซอร์บางตัวเนี่ย
ไม่คือไม่ คือไม่ใช่แค่วีนเหวี่ยงหรือว่าขี้หงุดหงิดอะไรเอาแต่ใจนะคะ แต่ถึงขั้นชี้เป็นชี้ตายงานของคนที่มาร่วมงานตัวเองได้เลยอะ
ถูก ใช่ เพราะว่าอาจจะเป็นอันนี้คือแบบว่าเขาเรียกอะไรอะพูดเพื่อเป็นให้ทุกคนอย่าทำอย่างพี่แง้วว่างั้นนะนะ
อืม
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นเราดังมากเพราะฉะนั้นสปอนเซอร์เข้า
อืม
แล้วเขาไม่ได้ไม่ได้เข้าที่ตัวรายการเขาเข้าเพราะตัวเรา
อืม
คือถ้าแง้วอยู่เขาซื้อ
อืม
แล้วเขาจ่ายไม่อั้นแล้วมันมีสปอนเซอร์ตัวอื่นที่แบบมาแข่งกันอะ
อืม อืม
เอาตัวนี้ออกได้ไหมผมให้เท่านี้เลย
เบียดกัน
เลยเยอะขึ้นไป
เพราะโดย โดยที่มูลค่าของรายการที่จะมาซื้อโฆษณาอยู่ที่ วีเจตะแง้ว
ใช่
เพราะฉะนั้นนี่คือ โอ้โห เราใหญ่มากในบริษัท
ใช่
เราใหญ่มากใน Channel V Thailand
ใช่
ก็เลยทำให้อัตรามันพองโต
โอ้โห
แล้วก็ไม่สนใจชีวิตคนอื่นๆเลย
ขับ ขับชนวีมากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็เลยทำ
อย่างนี้ใช่ไหม พอหมดสัญญาปุ๊บ คนเลยไม่ ไม่มีใครห้ามเลย ตอนนั้นก็ไม่รู้ตัวปรากฏว่า
ใช่แต่ส สปอนเซอร์ก็ถอดด้วยเหมือนกันนะคะ
สปอนเซอร์ก็ถอดด้วยอืม
เขาตามเราไงใช่ค่ะ
แต่ว่าชีวิตที่เราจะเปลี่ยนไป
ก็
อยากจะไปเป็นนักธุรกิจ เอาก็ตรงนั้นก็ไม่ได้อีก
อืม
จุดไหนที่ ที่ตะแง้วคิดว่า ชีวิตที่ผ่านมาเราทำไม่ถูกต้อง จุดไหนที่รู้สึกว่ามันเป็นบทเรียนหรือเหมือนกับฟ้าผ่าลงกลางใจอย่างแรงว่า
อืม
เฮ้ย ฉันทำอะไรอยู่เนี่ย มันมีวินามี
อืม
มีวินาทีแบบนั้นไหม
โอ้กว่าจะคิดได้ตอนนั้นมันก็เหมือน alert ไปเยอะเหมือนกันเหมือนเช่นว่าอ่ะออกจากชั้นวีแล้วแล้วคิดว่าจะไปเรียนต่อต่างประเทศแล้วพอดวงมันจะไม่ได้ไปเรียนต่างประเทศอะเนาะมันจะต้องไปเรียนเมืองไทยที่นั่นก็ไม่ได้ที่นี่ก็ไม่ได้แต่มันมันจะมีเหตุที่ทำให้ไม่ได้ไปตลอดยังไม่สำนึก <laughs> ยังไม่รู้อ่ะอย่างน้อยอ่ะเรียนเมืองไทยลองไปสอบเมืองไทยอ่ะดันได้ที่เมืองไทยและตรงนี้เป็นจุดพลิกผันค่ะคือพอได้สอบชิงทุนปริญญาโทแล้วได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือไปสอบแบบไม่คิดว่าจะได้อะใครก็จะไปให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เลยคิดว่าถ้าถ้าสอบเราได้ร้อยเปอร์เซ็นต์จะเรียนที่เมืองไทยแต่ถ้าไม่ค่าใช้จ่ายมันแพงพอๆกับเมืองนอกอย่างน้อยกลับมาก็ได้ภาษานึกเอาแบบนี้แต่ว่าเอิญว่าอ่านได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เลยเรียนที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต
อืมอืม อืม
นี่แหละมาเรียนนี่ก็คือเรียนเป็นเอ่อเรียนเศรษฐศาสตร์
อืม
ไม่เคยเรียนหรอกจริงๆแล้วเลือกเอาเพราะมันเท่ดี
อืม
ไม่รู้หรอกว่ายาก
อืม
พอเข้าไปปุ๊บแล้วเราเป็นคน hyper โดยนิสัยจนถึงปัจจุบันที่ไปเรียนปริญญาโทก็ก็ hyper เพราะเด็ก hyper เนี่ย อะไรก็ไม่เข้าหัวค่ะ
อืม
เพื่อนก็เลยพูดเล่นๆบอกไม่นั่งสมาธิมั่งก็ดีนะ จิ๊กจิ๊กจิ๊กอย่างเงี้ย
อืม
ไอ้คำพูดนั้นนะทำให้เราได้ได้คิด แต่ก็ไม่รู้หรอกว่าการทำสมาธิคืออะไร
อืม
ไม่รู้ เพราะมีความสมาธิเป็นเรื่องของคนแก่
อืม อืม
เป็นเรื่องของนักพรตเป็นเรื่องของพระของแม่ชีไม่เกี่ยวกับเรา
อืม อืม
ไม่เอายังไม่แก่พอ แต่ทีนี้เนี่ยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่แบบไปคุณพ่อพาไปถวายสังฆทาน เข้าวัดบ้างจะได้สบายใจถวายสังฆทานปุ๊บที่วัดใหม่เสนาเนี่ยค่ะ ตรงนั้นมันจะมีสถาบันพลังจิตานุภาพ
อืม
ของหลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ซึ่ง พอฟังดูเอ๊ะ สถาบันพลังจิต มันนึกไปถึงว่าโอ้งอช้อนได้หรือเปล่าหรือมันเป็นแบบ
เอออาสะกดจิตหรือเปล่า
พลังอะไร ใช่ใช่ก็แบบ
น่าเชื่อถือไหมเนี่ยอ่ะก็ลองดู
เออก็เลยนึกแบบเอ๊ะ มันคงน่าสนใจลองลองดูซิว่าเป็นยังไง
ค่ะ
ก็เลยไปลองถามเขาดูเขาอ่าสอนสมาธิ
อืม
ลองเรียนดู ว่าเป็นไง พอได้ไปเรียนเป็นหลักสูตรเป็นเรื่องราวเลยนะคะสอนสมาธิอย่างถูกต้องทำยังไงอะไรประมาณอย่างเงี้ยก็มีสอนธรรมะสอนอะไร
อืม
พอเริ่มไปนั่งสมาธิทีเนี้ยเมื่อไหร่ก็ตามที่ที่จิตเราอยู่กับนิ่งอยู่กับตัวเราอะเราจะเริ่มได้คิด เหมือนน้ำกระเพื่อมอยู่ตลอดเวลาเราจะมองไม่เห็นอะไรเลย
อืม ค่ะ
แต่พอเราเริ่มมานั่งสมาธิเนี่ยปุ๊บเนี่ย มันจะดิ่งแล้วมันจะนิ่งพอนิ่งปุ๊บภาพเหตุการณ์ในอดีตทั้งหลายมันจะผุดขึ้นมาแต่เป็นสิ่งที่เราทำเกเรไว้นะคะว่าแบบอ๋อเพราะมันมีอย่างนี้มันถึงได้เป็นแบบนี้
อืม อื ม
เหตุการณ์อย่างนี้มันเกิดขึ้นอย่างนี้เพราะเราไปทำตัวแบบนี้
อ
มันเริ่มืแบบ
ม
โอ้ปลงสังเวชตัวเอง
โอ้โห กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้วีเจตะแง้วต้องทำในสิ่งที่อาจจะสร้างความเจ็บปวดให้คนอื่น
ใช่ค่ะ
ทำในสิ่งที่ไปละเมิดความรู้สึกหรือแม้แต่กระทั่งงานชีวิตของคนอื่น
ค่ะ
ทั้งโดยรู้ตัวและไม่รู้ตัวมาเยอะเลยนะคะ แต่ในที่สุดธรรมะก็มาเป็นกระจกสะท้อนให้เธอนิ่งสงบแล้วก็มองย้อนกลับไป
ค่ะ
และพร้อมที่จะชำระสะสางตัวเองให้เป็นคนใหม่ และช่วงหน้าเธอจะมาแบ่งปันนะคะ ว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้เหล่านี้เนี่ยเราคุณผู้ชมที่ดูรายการอยู่จะเรียนรู้อะไรผ่าน วีเจตะแง้วได้บ้างค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งนะคะ ยังคงอยู่กับ วีเจตะแง้วคุณบุษบา มหัตถพงศ์ค่ะ อดีต วีเจ ชื่อดังของประเทศไทย แล้วก็หายไปจากวงการบันเทิง
ค่ะ
หายไปจากแวดวงข่าว สื่อสารมวลชน
ค่ะ
ทุกคนก็ยังคิดว่า เอ๊ะ วีเจตะแง้วไปไหน วีเจตะแง้วไปไหนนะแล้วเห็นบอกว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยไม่อยากเจอใครออกไปด้วยความรู้สึกที่ตัวเองก็ตอนนั้นยังไม่ยอมรับนะว่ามันเป็นช่วงที่มันมีขาขึ้นขาลงใช่ไหมคะ
อา ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อารมณ์ตอนที่เราอยู่ในขาลงมันเป็นยังไงคะตะแง้ว
อารมณ์ของการที่อยู่ในขาลงเนี่ยจริงๆแล้วเออมันเหมือนกับ เป็นช่วงที่เปลี่ยนชีวิตอะค่ะ
อืม
จากจากตอนที่เราอยู่ในวงการบันเทิงเราสนุกสนานเฮฮาแสงสีเสียงปุ๊บเนี่ยช่วงนั้นเป็นช่วงที่เผอิญว่าเรียนหนังสือพอดี
อืม อืม
ปริญญาโทก็เรียนก็คือตั้งใจเรียนเรียนเรียนในขณะที่เราเรียนหนังสือในทางโลกเนี่ยเราก็ควบคู่กับการปฏิบัติธรรมเรียนในทางธรรมก็คือเป็นหลักสูตรครูสมาธิของหลวงพ่อวิริยังด้วยเพราะอาจเป็นเพราะมีสองอย่างนี้ก็เลยทำให้หายไปเลย
อืม อื
แล้วไหนจะแบบว่าเรียนหลักสูตรหกเดือนเสร็จปุ๊บต้องไปธุดงค์กับหลวงพ่อแล้วเราต้องไปเป็นพี่เลี้ยงให้เขาอีกหกเดือนก็รวมแบบปีกว่าเข้าไปแล้ว
ม อืม แต่จริง ๆ ตรงนี้เนี่ยคือสิ่งที่เลือกแล้ว
ค่ะ
ก่อนหน้าที่จะเลือกเดินเข้าหาเส้นทางธรรมะเนี่ย มันถึงขั้นที่ไม่อยากเจอหน้าใคร
ค่ะ
ขึ้นรถเมล์ไม่อยากให้ใครทัก อะไรแบบนั้นเลยไหมตาแง้ว
อืม มีค่ะมีบางช่วงคือช่วงนั้นเนี่ยก็คือเอ่อเป็นช่วงที่เรียนหนังสือด้วยแหละแล้วก็
อืม เหมือนเป็นรอยต่อระหว่างการ การเรียนรู้ใจตัวเองนะว่าจะรับได้หรือรับไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ใช่ มันจะไม่มีช่วงที่มันแบบแบงค์หรือว่างไปเลยทีเดียวมันเหมือนกับว่าจบจากทางจบจากทางทางการแสดงปุ๊บนี่แล้วมันก็ไปเรียนหนังสือต่อเลยแต่ช่วงนั้นเนี่ยพอเรามีความรู้สึกเราไม่มีรายได้อะไรแล้วเนี่ย
อืม อืม อืม
เราก็ต้องประหยัด
อืม
อย่างรถนี่จอดทิ้งไว้นานนานเกินไปก็เริ่มพังบ่อย
อืม
ก็เลยก็เลยขาย
ขาย
พอเริ่มขายทำไงล่ะทีนี้ไปไหนนั่งแท็กซี่บ่อยๆมันก็เปลืองนะ
ก็เปลือง
ก็เลยต้องลองนั่งรถเมล์ก็ไม่เลวนะ
อืม
แต่พอขึ้นไปแล้ว
ซึ่งตอน ซึ่งตอนเป็นวีเจชื่อดังไม่เคย
นั่นไง
ไม่ต้องถามถึงรถเมล์
เออไม่เคยเลยแล้วแล้วยังเคยแบบขับรถไม่เคยมองคนที่เขานั่งรถเมล์เขาจะรู้สึกไงนะ
อืม อืม
<laughs> พอตอนเนี้ยกำลัง
ในที่สุดตัวเองก็มารู้สึกว่านั่งรถเมล์แล้วเป็นยังไง
ถูก <laughs> ตอนเนี้ยพอตอนนั่งรถเมล์ครั้งแรกนี่ก็อืมรู้แล้วล่ะ
อืม
<laughs> รู้แล้วล่ะว่านั่งรถเมล์เป็นยังไงอาย
ก็ก็ค่อย ๆ เรียนรู้ แต่ตอนแรกไม่อยากให้ใครเห็น ไม่อยากให้ใครจำได้เลยใช่ไหม?
กลัวเขารู้จักว่าเราเป็นใครมากเลยแต่ว่าก็ด้วยความไม่รู้นะเวลานั่งรถเมล์ปุ๊บเนี่ยนะก็จะมีแบบเราไม่รู้หรอกว่าค่ารถเมล์เท่าไหร่แต่ขึ้นไปด้วยความที่เราเป็นคนชอบเปย์มาแต่ไหนแล้ว
อืม อืม ค่ะ ๆ ๆ
นะขึ้นรถเมล์ปุ๊บก็พอจ่ายไปก็บอกไม่ต้องทอน
อืมๆ
กระเป๋ารถอืม
อืม ไม่เคยมีอย่างงี้มาก่อน
<laughs> ไม่ไม่เคยมี
ค่ะ
ไม่เคยมี
ค่ะ
เราก็เลยบอกไม่ได้หรอกพี่มันแค่แปดบาทจะมาไม่ต้องทอนเลย
<laughs> อา ก็เรียนรู้ไป
ใช่ค่ะเรียนรู้
มีรถขายรถ ขึ้นรถเมล์ ใช้ชีวิตประหยัดลงเยอะ
ค่ะ
เพราะรายได้อย่างที่เคยฟู่ฟ่าเนี่ยไม่มีแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
แบรนด์นงแบรนด์เนมไม่ต้องพูดถึง
อ่าไม่ต้องแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนชีวิตใหม่หมดเลย ก็พอดีเลือกที่จะเดินเข้าสู่เส้นทางสายธรรมะ
ใช่
ก็เลยทำให้เหมือนกับได้ทุ่มเทสมาธิ
ค่ะ
แล้วก็เวลาในชีวิตเนี่ยไปกับตรงนั้น
อืม ค่ะ
ทีนี้ก็คือเหมือนกับหายไปจากวงการบันเทิงเลยจริงๆอืม
หายสนิทเพราะว่าเข้าป่าด้วยค่ะ หลังจาก
สิ่งที่ได้เรียนรู้มันคืออะไร?
ค่ะ ทำให้เราได้รู้ถึงคำว่าเอ่อจะเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนมันจะเป็นสัจธรรมก็อาจจะฟังดูสูงไหม <laughs> สูงไหมทำให้มีความรู้สึกว่าเอ่อสาระคืออะไร
ค่ะๆค่ะ อืม
สาระของชีวิต
อืม
ต้องเรียกว่าสาระเลยเมื่อก่อนนี้เอ่อถ้าถือกระเป๋าแบบกระเป๋าผ้า มันคัน
<chuckles> อา
มันนั่งมานั่งแบบว่ามียี่ห้อหน่อยมันไปซื้อเมืองนอกมันจะถือแล้วมันเบาจริงๆหนักมากเลยอะ
อา ๆมันต้องมียี่ห้อหน่อย อา ค่ะ
เออถ้ากระเป๋าผ้าเอ้ยไม่ได้มันคัน มันไม่ได้เลยโอ้ยกินมาม่าอะไรเหรอแบบโอ้ไม่ได้เจ็บคอแต่ยากิโซบะโอเคแต่ต้องยี่ห้อดีๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเราพอเราแบบว่า กลับไปสู่สามัญนั่นเรื่องอย่างนี้นะคะแบบได้ไปปฏิบัติธรรมได้ไปอยู่ในป่าได้อะไรอย่างเงี้ยไปขุดหน่อไม้ทานนะคะ
อืม
คือถ้าเราไม่ทำมีกินก็แค่นี้ถ้าเกิดว่าไม่ทำไม่กินหน่อไม้ไม่กินน้ำพริกก็คือไม่ต้องมีอะไรกิน
อืม
พอไปอยู่ที่นั่นนานๆๆเข้ารู้สึกว่าเออทุกอย่างมันอยู่ที่สาระจริงๆนะ
อืม
สาระของการที่ทำให้ตัวเองรอดจากความหิวก็คืออะไรก็ได้ที่กินแล้วไม่มีโรคภัยไข้เจ็บกับร่างกายอิ่ม
อืม อืมอืม
หนึ่งอิ่มเหมือนกันนอนไม่ต้องนอนที่นอนฟูกใหญ่ก็ได้นอนไม้กระดานก็หนึ่งตื่นเหมือนกัน
อืม
จะเป็นแบบนั้นกระเป๋าโอ้ยตอนนี้เหรอกระเป๋าผ้าก็ได้
อืม
ใส่ของได้เหมือนกัน
ไม่มีอะไรถุงพลาสติกก็ได้
ถูกโอ้จริงๆไม่ยึดติดเลยแล้วรองเท้าแตะก็ได้เมื่อก่อนไม่ได้อะ
ไม่ยึดติดกับเรื่องเหล่านี้อีกต่อไปแล้ว อืม ไม่ได้นะ มันต้องมีแบรนด์นิดหนึ่งนะ
ใส่ ถ้าไม่มีแบรนด์ปวดขา
อืม
ไม่ได้แต่เดี๋ยวนี้โอ้ยช้างก็
อะไรก็ได้
ได้หมดเลย
ขอขอแค่ใส่แล้วเดินไปได้ไม่เจ็บก็พออืม
ใช่ค่ะคู่นี้ร้อยเก้าเก้าเองใส่ได้
อา ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้ไม่ต้องพูดถึง
อุ๊ปวดเท้าค่ะ
<chuckles> เออ
ไม่ได้เลย
ธรรมะมันสอนให้เราปล่อยวางได้ทั้งหมด
ใช่ค่ะ
แล้วก็อยู่กับธรรมชาติธรรมดารู้ถึงสาระของชีวิต
ใช่ค่ะธรรมดา ใช่
ตอนนี้คุณตะแง้วยังมีความฝันอะไรไหม?
มีความฝันแล้วค่ะก็อยากจะเป็น ผู้ที่นำแสงสว่าง ส่งต่อให้กับเพื่อนๆให้เห็นว่าไอ้สิ่งใดที่เราควรทำสิ่งใดเราไม่ควรทำแต่อย่างหนึ่งก็คืออะไรก็ตามที่เราทำมาไม่ว่าจะดีไม่ดีมันผ่านมาแล้วอยากให้คนตัด
อืม อืม
อะไรที่ดีทำต่อไป
ค่ะ
อะไรที่ดีแล้วยังไม่ได้ทำทำเสีย
อืม
อะไรที่ไม่ดีแล้วทำแล้วหยุด
อืม
เพราะไม่งั้นคุณก็จะทุกข์อยู่อย่างนั้นไม่จบแต่ถ้าอะไรที่มันไม่ดีแล้วยังไม่ทำอย่าทำ
อืม
นี่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า
อยากเป็นสื่อกลาง
เป็นสื่อกลางเป็นกำลังใจ
ถ่ายทอดตรงนี้สำหรับคนที่ยังหลงอยู่
ใช่
ยังยึดติดอยู่
ค่ะ
ยังมีความทุกข์อยู่
ใช่ค่ะใช่ตรงนั้น
ตอนนี้คุณตะ ตะแง้วคิดว่าตัวเองยังมีความทุกข์ในเรื่องอะไรอยู่อีกไหม?
ความทุกข์ในตอนนี้นะณตอนนี้จริงๆแล้วมนุษย์ทุกคนเกิดมาทุกข์หมดเพราะทุกข์แปลว่าการตั้งทนอยู่ไม่ได้
อืม
มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานั่นคือทุกข์แต่ถ้าเกิดว่าหมายถึงว่าเศร้าเสียใจมันเป็นเวทนา ถามว่าเรามีเวทนาอะไรมั้งก็มันก็มีตามสภาพอะหิวข้าวก็ทุกข์แล้ว
อืม
ปวดท้องก็ทุกข์เดินมากเมื่อยก็ทุกข์มันมีแต่เพียงแต่ว่าเราพออะไรก็ตามที่มันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นมากับเราเรายอมรับมันแล้ววางมันลงได้เร็วแค่ไหน
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็ยอมรับว่าวางลงได้เร็วมาก
อืม อ๋อ
ค่ะ ยอมรับมันแล้วก็วาง
ค่ะ
ค่ะ
ชีวิตประจำวันในแต่ละวันทำอะไรบ้าง
โอ้โห ถ้าถาม ถ้าตอบให้มันดูดีก็จริงๆ คือเหมือนปฏิบัติทั้งวัน
อืม
คือเจริญสติตามรู้ ยืนเดินนั่งนอน ทำอะไรมีสติสัมปชัญญะในการพูด
อืม
ถ้าเป็นสมัยก่อนอยากพูดเลยพูดเลยโพ่ง
อืม
ใครจะ
ไม่สนใจความรู้สึกผู้ฟังอืมอืม
ไม่ได้สนใจ ใช่แต่ตอนนี้เราจะคิด คิดก่อนแล้วค่อยพูด แต่บางครั้งเราคิดแล้วเราไม่พูดก็ได้
อืม
เพราะถ้าเกิดเราพูดไปแล้วไม่ได้มีประโยชน์อะไร หรือพูดไปแล้วไม่ถูกกาลเทศะ
อืม
พูดแล้วให้โทษก็ไม่พูด
อืม
หรือมันดีก็จริง แต่ยังไม่ถูกกาลเทศะ ควรจะรอก่อนถึงจังหวะดีๆค่อยพูด
อืม
เราก็รอ ถ้าเป็นสมัยก่อนไม่รอค่ะ
ไม่สน ฉันคิดอะไรฉันพูดออกมาเลย
ไม่ ไม่ได้เลย
นี่จริงๆแล้วทำให้นึกถึงที่ผู้ใหญ่คนโบราณเขาสอนเสมอว่าให้คิดทุกครั้งที่จะพูดแต่ไม่จำเป็นต้องพูดทุกอย่างที่คิด
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะ
ใช่ ใช่
นี่คือก็ธรรมะอีกนั่นแหละที่ทำให้ให้กล่อมเกลาพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่
ก็ธรรมะ ค่ะ
เมื่อก่อนนี้ไม่เคยคิดเลย เดี๋ยวนี้นี่คือคิดไตร่ตรอง
อืม
มีเหตุมีผล แล้วก็อยู่กับความธรรมดาสามัญได้
อืมใช่ ใช่
ที่ผ่านมายังพอเคยได้ยินว่าคุณตาแง้วยังรับงานอย่างเช่นบันทึกเสียง
ค่ะ
โฆษณาหรือว่าจัดรายการวิทยุ
ค่ะ
ตอนนี้ยังมีอยู่ในมือไหม
ตอนนี้ ณ ตอนนี้เลยนะคะ ไม่มีเลยค่ะ
อืมไม่ไม่มีแล้วอยู่ได้ยังไงหลายคนบอกว่าอ้าวแล้วคุณคุณตาแง้วอยู่ได้ยังไงเอาอะไรมากินมาใช้ล่ะต่อให้ปฏิบัติธรรมก็เถอะอืม
อันนี้ อันนี้คือพูดแบบไม่ต้องอายเลย อืม คือปฏิบัติธรรม แต่ว่าหมายถึงว่าพอถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เรา ที่เรารู้จัก เขาเรียกอะไรอะ รู้จักพอเพียง รู้จักว่าเหมือนว่าว่าหนึ่งอิ่มอะไรก็ได้ ข้าวไข่เจียวก็อิ่มได้แล้ว เราไม่จำเป็นว่าจะต้องไปกินร้านนั้นร้านนี้อะไรเงี้ย เราไม่ฟุ้งเฟ้อยังไงก็อยู่ได้
แสดงว่ายังพอสะสมทุนรอนที่
เพราะว่า ไอ้ตรงนั้น
สมัยที่เราทำงานเก็บไว้อยู่อืม
ใช่ค่ะ ไอ้ตรงนั้นก็มี แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยที่บ้านเนี่ยเป็นครอบครัวใหญ่ จะมีพี่น้องอยู่ร่วมกัน
ค่ะ
ทุกคนก็จะแชร์กันอยู่กันเป็นครอบครัวเพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าอ่ะพวกพี่ชายน้องชายก็ทำงาน
ค่ะโอ้น่ารักมาก
มีเงินเดือนก็มาเลี้ยงดูในครอบครัว ส่วนตาแง้วอ่ะถ้าไม่ได้ทำงานก็ดูแลแม่
ค่ะ
เพราะว่าแม่แก่แล้วก็ต้องมีพาไปหาหมอไปอะไร ถ้าทุกคนทำงานหมด ไม่มีใครอยู่บ้านแล้วใครอยู่กับแม่นั่นหนึ่ง แม่จะไปโรงพยาบาลทุกคนไปทำงานหมดแล้วใครจะพาแม่ไปโรงพยาบาล
ค่ะ อืม
อย่างน้อยก็มีแง้ว แง้ว
อืม
แต่แง้วก็จะพาคุณแม่ไปโรงพยาบาลไปเฝ้าไข้บ้างอะไรบ้าง อยู่แม่ก็พาแม่ไปวัดบ้างไปอะไรบ้าง อย่างน้อยเราก็เหมือนช่วยเหลือแม่ในทางธรรมและ
ก็ทำหน้าที่นี้ทดแทนลูกๆคนอื่นที่เขาทำไม่ได้
ปฏิบัติ ใช่ ใช่ค่ะใช่ แต่แง้วจะบอกกับน้องๆทุกคนเลยว่าคนที่เอ่อว่างงานแท้ๆไม่มี
อืม
ทุกคนมีงานทำหมด
อืม
ไม่งานทางโลกก็ทางธรรม หรือไม่ก็งานเกี่ยวกับงานบ้านงานอะไร แต่ทุกคนต้องมีงานทำ ที่ไม่มีเลยว่างไปจริงๆเนี่ยไม่มี
อืมโดยเฉพาะอย่างยิ่งงานในการดูแลบุพการี
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้คือไม่ใช่เป็นหน้าที่หรือไม่ใช่เป็นคำสั่งของใครแต่ว่าเป็น
ใช่ค่ะ
มาจากจิตวิญญาณความกตัญญูกตเวทีของคนที่เป็นลูกนะคะดังนั้นหลายคนอยากทราบว่าเอ๊ะชีวิตตอนนี้คุณตาแง้วทำอะไร
ค่ะ
มีงานไหมหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ก็คงจะได้ทราบคำตอบกันไปแล้ว แล้วเธอก็อยู่อย่างมีความสุขสงบ
ค่ะ
แล้วก็ได้ดูแลคุณแม่อย่างใกล้ชิดด้วย นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นการปฏิบัติธรรมตลอดเวลาที่ดำเนินชีวิตอยู่ในทุกวันนี้เลยก็ว่าได้นะคะ พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ามาหาข้อคิดและแรงบันดาลใจช่วงสุดท้ายกับ วีเจตะแง้วค่ะ กลับสู่ช่วงสุดท้ายเราได้เรียนรู้ชีวิตของผู้หญิงเก่งคนหนึ่งนะคะ ซึ่งจากการเป็นผู้หญิงเก่งในแวดวงบันเทิง ได้รับการยอมรับ มีชื่อเสียง มีเงินทอง แล้วก็ได้ใช้ชีวิตอย่างหรูหราฟู่ฟ้า ตอนนี้กลายมาเป็นผู้หญิงเก่งในทางธรรม แล้วก็ปฏิบัติธรรม ทั้งในการดำเนินชีวิตตัวเองทุกลมหายใจ แล้วก็การได้ดูแลคุณแม่อย่างใกล้ชิด นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเส้นทางของคนที่จากเคยสุดโต่งสุดๆ
ค่ะ
มาอีกด้านหนึ่งสุดๆเหมือนกันนะตะแง้ว
ใช่ค่ะ สุดมาก <chuckles>
อยากจะบอกคนที่ดูรายการของเราในคืนนี้ยังไงชีวิตของคุณตะแง้วอยากจะให้เป็นบทเรียนในแง่ไหนกับใครบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ อ่า สำหรับบทเรียนอะนะคะ ที่อยากจะบอกเนี่ยก็คือ อะไรก็ตามที่มันผ่านไปแล้วเนี่ย มันก็คืออดีต ไม่อยากให้ทุกคนยึดติด อะไรก็ตามที่เป็นสิ่งไม่ดี เรียนรู้มัน แล้วก็อย่าทำมันอีก อย่างที่บอกอะนะคะว่า
อืม
อะไรก็ตามที่มันไม่ดี หยุดทำเสีย อะไรที่ไม่ดีและยังไม่ได้ทำ อย่าทำ
อืม
อะไรที่ดีทำแล้วก็ทำต่อไป และทำให้ดียิ่งขึ้น
อืม
แต่อะไรสิ่งดีๆที่ยังไม่ได้ทำและรู้ว่ามันดี ควรจะทำ ก็จงทำ ทำให้มันเกิดขึ้นในอนาคตที่สำคัญที่สุด ปัจจุบันขณะสำคัญที่สุด ไม่ว่าคุณจะดีจะชั่วอะไรมา ไม่สำคัญเท่ากับการเริ่มต้นใหม่
อืม
นะคะ เราเป็นคนเลือกเอง ชีวิตเราเลือกได้ ว่าเราจะเลือกที่จะเดินไปในทางไหน ถ้าไหนๆเราเลือกได้ทำไมไม่เลือกเดินในเส้นทางที่มีความสุขสงบและมีความสุข
ค่ะ
นะคะ
อีกมุมหนึ่งที่หลายคนอาจจะได้เรียนรู้จากสิ่งที่คุณตะแง้วเล่ามาก็คือชีวิตในวงการบันเทิง
ค่ะ ค่ะ
วงการบันเทิงเป็นวงการที่สวยงามนะ
ค่ะ
แล้วก็ดูหอมหวานนะ แล้วคนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยก็อยากจะเข้ามาเยอะมาก
อืม
แต่พอเข้ามาแล้วเนี่ยมันมีวิธีการหรือว่ามันมีอะไรไหมที่จากประสบการณ์ชีวิตของคุณตะแง้วแล้วอยากจะบอกน้องๆในวงการบันเทิงรุ่นหลังๆค่ะ
ค่ะ มีสติค่ะ สมัยก่อน สมัยที่พี่ตะแง้วเติบโตมากับวงการบันเทิงเนี่ย มัน มัน ความเจริญเติบโตของธรรมะหรืออะไรสื่อธรรมะยังน้อย รุ่นน้องรุ่นใหม่เนี่ยโชคดีแล้ว เห็นมีดาราหลายๆคนที่ ใช้ความดังของตัวเองไปในทางที่เป็นสื่อสร้างสรรค์ เอาตัวเองเนี่ยไปช่วยทำให้คนที่เราได้
อืม
เอ่อ เขาเรียกว่าแฟนรายการเราอย่างเงี้ยค่ะเห็นแบบเป็นตัวแทนในการพาไปปฏิบัติธรรมบ้าง
อืม อืมหรือทำงานจิตอาสาอืม
ไปทำบุญ จิตอาสา โอ้ เป็นเรื่องดีมาก
ๆ
ซึ่งสมัยเราไม่มีไง
อืม
ไม่มีใครชักชวน ไม่มีใครชักนำ ก็พากันสนุกสนานกันไปใหญ่เลย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็อยากให้น้องๆทำในสิ่งเหล่านี้ต่อไป ก็ให้โชคดีด้วย เพราะ เพราะว่าพี่ตะแง้วก็ไม่ใช่ว่าจะแบบไม่เสพสื่ออะไรเลยเปล่า เสพแล้วก็มีสติในการที่จะดูด้วยนะคะ ก็ดีแล้วอยากให้น้องๆทำแบบนั้นต่อไป
ค่ะ
นะคะ เป็นตัวแทนของสังคมที่ดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ อยู่ในวงการบันเทิงมีพลังมากมายที่จะสามารถพาให้คนที่รักเราชอบเราหรือคนที่ติดตามเราไปในทางบวกหรือไปในทางลบก็ได้
ใช่ ได้ค่ะ
ทั้งโดยรู้ตัวและไม่รู้ตัวนะคะ ถึงเคยไม่รู้ตัวมาอย่างคุณตะแง้ว
อืม
แต่ปัจจุบันนี้รู้ตัวทั่วพร้อม
ค่ะ
งดงาม มีสติทุกลมหายใจแล้วเนี่ย ก็เลยมาบอกฝากคนรุ่นหลังๆผ่านประสบการณ์ชีวิตของตัวเอง
ค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะ คุณตะแง้วที่สละเวลา
ค่ะยินดีค่ะ
แล้วก็หวังว่าคงจะส่งต่อพลังและวิธีคิดแห่งธรรมะเนี่ยไปสู่คนรุ่นหลังโดยเฉพาะน้องๆในวงการบันเทิงอีกเยอะเลย
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
และนี่ก็คือคุณบุษบา มหัตถพงศ์หรือว่า วีเจตะแง้ว ซึ่งงดงามตามแบบของเธอในวันนี้นะคะ วันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ